สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งกับช่อง CampingKinTeaw ทาง YouTube นะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเที่ยววัดญาณสังวราราม วรมหาวิหารที่ชลบุรีกันนะครับ วัดญาณมีพื้นที่ 366 ไร่กว่าๆ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2519 มีความร่มรื่นและสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่คือบริเวณลานจอดรถของวัดญาณ เป็นที่จอดรถที่อยู่ด้านในสุดใกล้กับเจดีย์และพระอุโบสถมากที่สุดนะครับ ส่วนแรกที่เราจะพาไปเที่ยวชมก็คือที่เจดีย์พุทธคยาจำลองนะครับ เดินมาไม่ไกลจากลานจอดรถทางเดินปูอิฐตัวหนอนร่มรื่นสวยงาม นักท่องเที่ยวหลายๆคนก็มักจะนิยมมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ ภายในเจดีย์พุทธคยาจำลองของวัดญาณจะมีการจัดนิทรรศการพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร เหมือนเป็นการจัดแสดงศิลปะแนวนามธรรม มุ่งหวังให้ผู้เข้าชมได้ถามตอบตัวเอง สร้างแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงแนวคิดของตัวเอง โดยผู้เข้าชมนิทรรศการให้เดินเวียนจากซ้ายไปขวาแล้วเข้าสู่ศูนย์กลาง ในระหว่างทางที่เดินเวียนไปก็จะมีภาพวาดแฝงธรรมะให้เราชมและติดตามไปเรื่อยๆตลอดทางนะครับ เมื่อเราเดินเข้ามาถึงตรงกลาง ก็จะมีการจัดแสดงเรือแห่งกิเลสและความโลภต่างๆ อันจะนำพาไปสู่ความล่มจมและใจกลางในท้ายที่สุดของการตรัสรู้นั้นก็คือ ความพอดี อันเป็นทางสายกลางไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนจนเกินไปนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเดินออกมาจากเจดีย์พุทธคยาจำลอง ถ้าเราเดินไปทางซ้ายมือก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ของอุทยานพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระบรมราชนก และสมเด็จพระบรมราชชนนีนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็จะเดินมาที่พระอุโบสถนะครับ อุโบสถหลังนี้สร้างดัดแปลงจากแบบอุโบสถคณะรังสีวัดบวรนิเวศวิหารโดยสมเด็จพระเทพเสด็จมาทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2523 บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถเป็นที่จุดธูปเทียนบูชาและวางดอกไม้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ไม่อนุญาตให้จุดธูปเทียนด้านในและนำดอกไม้เข้าไปวางในพระอุโบสถนะครับ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานสมเด็จพระพุทธญาณเรศเป็นพระประธานในพระอุโบสถนะครับ ด้านหลังพระอุโบสถจะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์มหาจักรีพิพัฒน์เราสามารถเข้าไปกราบสักการะพระอัฐิสมเด็จพระญาณสังวรหรือขึ้นด้านบนเพื่อกราบสักการะพระธาตุได้แต่ห้ามถ่ายภาพด้านบนชั้น 3 นะครับ พื้นที่ของวัดญาณยังมีอีกหลายส่วนที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ชมกันนะครับเช่นบริเวณศาลานาคเล่นน้ำซึ่งจะเป็นสวนริมน้ำร่มรื่นเย็นสบายถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสได้ไปวัดญาณก็ลองแวะเที่ยวชมดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ